เงินสดสองล้านบาทครับ ชนะเข้าชิงเงินสองล้านครับเพราะฉะนั้น ไม่หมูแน่นอนสำหรับทั้งคู่ เต็งหนึ่งนี่ได้รับ ให้บรรจุอยู่ในเป็นสี่อวตารของไทยไฟท์แล้วนะครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ถูกอกถูกใจ แฟนมวยทั่วประเทศครับด้วยความดุด้วยความหนัก ด้วยความกล้าด้วยความบ้าบินครับมาพร้อมๆกันครับมาดูประวัติทางด้านของคนนี้ครับฟลอแรงโบครับขุนเข่าหอไอเฟล หอไอเฟลก็อยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับเป็นแชมป์สภามวยไทยโลก แชมเปี้ยนที่มาเลเซียนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ที่ฝรั่งเศสด้วยครับฟลอลองโบ ไม่ง่ายแหละครับเต็งหนึ่งครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็เตี้ยกว่าเจ็ดเซนนะครับทางด้านของเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง ได้รับการสนับสนุนจากเจ๊สายรุ้งครับหญิงเหล็กวงการมวยของปากน้ำโพครับ ชื่อจริงชื่อเอกพันธ์สมบูรณ์ทรัพย์หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับอายุนี่ยี่สิบสามปีเท่านั้นเองครับ อายุเท่ากันเลยนะครับเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ ก็เป็นแชมป์มวยรอบจาก เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ปีห้าเจ็ดแล้วก็เป็นแชมป์มวยรอบ Kings Cup นะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ก็เรียกว่าชก งานเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับห้าธันวามหาราชแล้วก็เป็นแชมป์อีซูซุครับซูเปอร์ไฟท์สองพันสิบห้าเอาชนะรุ่งราวี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการอรุณกุมุทชาติครับให้คะแนนสามท่านมีภูกิจพรามประยูนชยุทธวรกฤษนิธิโชติและก็ถาวรเอียงอุบล ต้องเชียร์กันเยอะๆหน่อยครับวันนี้เต็งหนึ่งครับ จะทะลุเข้าชิงถ้วยพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยได้หรือไม่ครับ โปรลองโบนะครับจะให้คำตอบครับ ยังไม่เร่งนะครับยกที่หนึ่ง ขยับเข้าหาครับ โปรแรงโบครับ ฝรั่งเศสเองก็ถือว่าเป็น ประเทศในยุโรปชาติต้นๆเลยนะครับ ที่มี การฝึกซ้อมมวยไทยเปิดยิมมวยไทยโดยการเผยแพร่ในช่วงแรกๆนี้ก็เป็นทางด้านของ ผุดผาดน้อยวรวุฒิแหละครับ เจ้าหมูแข้งทองนะครับตอนนี้ต้องเรียกว่าต้องเรียกว่าลุงหมูแล้วครับอย่าไปเรียกไอ้หมูแข้งทองครับอุฟันศอกซ้ายครับทิ้งไปทั้งไหล่ครับเต็งหนึ่ง สับล่างครับเต็งหนึ่งครับประมาทไม่ได้นะครับต้องระวังหมัดด้วยครับกำปั้นซ้ายโอ้ย โอ้โห ลงไปนอนโอดโอยทีเดียวนะครับ โอ้นี่แหละครับ โอ้มันตรงจุดพอดีครับคุณผู้ชมครับเป็นจังหวะยังไม่ได้เกร็งท้องครับ โอ้โฟลแรงโบครับ โอ้โหนี่นอนบิดเกลียวสองรอบสามรอบเลยครับ โอ้โหเจ็บแทนครับ คือเต็งหนึ่งเนี่ยครับเวลาเขาออกอาวุธนี่ออกไปออกไปทั้งไหล่ทั้งสะโพกครับ โอ้โหเรียกว่านกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำครับ นี่แหละครับทำไมเต็งหนึ่งถึงได้เป็นหนึ่งในสี่อวตารไทยไฟท์ครับเพราะว่าด้วยความดุดันของเขาครับ ชกกับมวยต่างชาติต้องชกสนุกแบบนี้ครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับโดนยังไง ดูครับ ขยับเข้าหาครับโอ้โหแม่บริเวณซี่โครงซี่สุดท้ายครับ ซี่โครงซี่สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ แม่มันคาบเกี่ยวกับลิ้นปี่พอดีครับเป็นกระดูกอ่อนตรงนั้นด้วยครับโอ้โหร้องเลยครับคือเจ็บแทนแหละครับ โอ้เจอหนักๆครับเรียนเชิญครับคุณแมทธิวครับ
By way of T K O round one Thailand เต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ้ง
ก็เป็นทางด้านเต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ้งนะครับ จะเข้าไปชิงกับโคเซเนโต้ครับ ที่เอาชนะชอนเคียนี่มาครับ บราซิลจะเจอกับเต็งหนึ่งครับ ในการชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ราชประสงค์ครับ